จะเป่าเค้กให้พ่อนะ วันนี้วันเกิดพ่อนะขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงให้ผอมผอม หน้ากูจะผอม เน้นผอมผอม
พ่อไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไม้กินแทนเองดูดูดูสวยไหมสวยไหม
เอาเลยเอาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นมสดมาด้วยนมสดมาด้วยนมสดมาใกล้ๆเลยลูกเอาพี่ปอมาเร็วพี่ปอมาเร็วเอาพี่ไม้เอานมสดเข้ามาใกล้ๆพ่อคิดถึงนมสดไหมพ่อหนึ่งเอานะเอาเลยนะสองสาม เย้ บายบายพ่อดูแลตัวเองนะผอมๆด้วย
ครอบครัวตะนะครับ
별보다 더 밝게 사자보다 용감하게 Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะพ่อ ก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ มีเงินเยอะๆ ขอให้พ่อมีความสุขมากๆด้วย ปีนี้เราก็ไม่ได้ฉลองวันเกิดด้วยกันอีกแล้วเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะแม่กับน้องฉลองให้พ่อที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเค้กแทนเองเดี๋ยวเราจะส่งคลิปไปให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ มาฟังหนูร้องเพลง Happy Brithday ให้พ่อดีกว่าเนาะ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday ค่ะ Bye.
คนที่อยู่แดนไกลสามารถจะสื่อสารความหมายแห่งความรักความห่วงใยมาถึงกันและกันในวันนี้ นี่แหละครับคือกำลังใจของคนเรานะครับแต่ยืนยันได้ครับครอบครัวนี้สีแดงครับ พร้อมที่จะต่อสู้ด้วยกันครับ
ความรัก เอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือ ไร มาโดน จิต มาโดน ใจ เสน่หา รัก นี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้ารำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุรา ให้หลง ลำโพง สงสาร ใจ ฉันบ้าง หวาน อย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแลกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจ ตาย
ก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์ ทุกๆท่านนะครับที่ให้มาเกียรติ ในงาน วันเกิดของท่านทนายสิทธิชัยตาอาจหรือประธานนปชเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็ในเมื่อผมต่อสู้กันมาด้วยกันนะครับกินนอนกันมาด้วยกันเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ปี 51 นะครับเพชรบูรณ์ก็มีนปชอยู่8คนที่ไปนั่งอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าทำไมบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ แล้วพวกเราเพชรบูรณ์จะไม่ลุกกันออกมาต่อสู้เลยเหรอในเมื่อบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ครับหาที่พึ่งหาหลัก เป็นที่พึ่งของพวกพี่น้องประชาชนไม่ได้เลย ผมก็เลยประสานมือกับท่านทนายสิทธิชัยตาอาจบอกว่าเอาผมขอร่วมมือด้วยอีกหนึ่งคน พร้อมภรรยาผมอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็มวลชนพี่น้องอีกหลายๆคนที่นั่งอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ยังมาไม่ถึงบ้างนะครับก็จะได้แนะนำกันอีกต่อไปนะครับณโอกาสนี้ก็ขออวยพรให้ท่านทนายสิทธิชัยตาอาจสมหวังทุกประการนะครับเนื่องจากวันเกิดวันนี้เป็นวันเกิดของท่านนะครับ ครับก็โอเคครับ
ครับ ยังขาดเพลงคู่ใจของท่านรองประธาน
อ๋อเดี๋ยวขอรอบหลังครับตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆก่อน
สนุนตลอดเหมือนกันฮะตอนนี้ขอเชิญแม่ไข่มุกนะครับกล่าวให้เกียรติก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดของ คุณทนายนะคะก็ขออวยพรให้ คุณทนายจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของทนาย หลายเท่าทวีคูณนะคะ
กล่าวสั้นๆแต่
เธอเท่านั้น เพียงเธอเท่านั้น ผูกใจของฉัน มานานเพียงผู้เดียว ไม่มีทางเปลี่ยนใจไปให้ใคร ไม่มีทางเปลี่ยนใจไปรักใคร เธอคนนี้ เพียงเธอคนนี้ เธอที่แสนดีคนเดียวที่รู้ใจ ไม่มีใคร เข้าใจได้ลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งเดียวที่ฉันมี ฉันจึงร้องเพล เพื่อเธอคนดีของฉัน ฉันจะรักเธอ
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ ถึงผิดได้บ้างยามเพ้อแต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่
โอ้สวัสดีค่ะ
รักอาจมีน้องแต่ไม่มีวันพรากใจคนนี้
ไปไหนก็ไปไหน ก็ไปไหนก็ไปไหนอ้อย
ทุกอย่างคงไปได้ดี
ถ่ายหน่อยค่ะถ่ายหน่อย
ขอเพียงแฟนที
บอลถ่ายบอล
สวัสดี่ครับท่านสวครับ
เข้าใจ
เอาแล้วอ้อย
หน้าหนึ่งสอง
ครับผมขอบคุณครับผมก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณครับผม ครับผมก็ พอดีครับท่าน ดร.วิสารมาพอดีก็ ยินดีต้อนรับท่านนะครับพอดี ครับผมครับเชิญท่านนะครับผม ขอเชิญทนายอ้วนมากล่าวนะครับเพราะว่า
ท่านดร. วิสันนะครับโกสิตานนท์ที่มาในงานวันนี้นะครับและท่านเรวัตแสงวิจิตรนะครับ ก็ ไทยรักไทยของเรานะครับก็กราบขอบพระคุณมากครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องให้ท่าน กล่าวอะไรเป็นเกียรติ นะครับอย่างแรงๆนะฮะทั้งสองท่านเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ขอฟังเพลงเพราะๆครับ
อยู่ที่ใด กรรมที่เกิดเป็นหญิงเขาชายชมแล้วทิ้งเจ้าไป ฝากไว้ ความทุกข์กับเวทนา ห้องนั้นสีขาวแต่สาวเจ้าชุดดำคืนค่ำดื่มดำกับหยาดน้ำตา นั่นคือครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้ไปใครจะเห็นหน้า หากสาวฆ่าตัวตายไปเมื่อคืน ห้องนั้นสีขาวแต่โลกเราไม่ใช่ โหดร้ายน่ารักมีอยู่คู่กัน ทำผิดในนาจะ ไม่ใครข้องเกี่ยว เปล่าเปลี่ยวเลี้ยวมองลอดช่องประตู
อันนี้ก็กราบเรียนให้พี่น้องได้รับทราบว่า ท่านดร.วิสันนั้นก็มีความตั้งใจจริง ที่จะมาร่วมงานวันเกิดของทนายอ้วน และผมเองก็ตามมาเมื่อกี้คุยกันบอกว่าทนายอ้วน ตอนนี้เท่าไหร่120 120นี่น้ำหนักนะครับ <laughs> ไม่ใช่วันเกิด วันเกิดทราบว่า50 กะรัต นะครับ50 กะรัต
ก็กำลังดี
ไม่นี่แพ้ความหล่อหรือเปล่า ผมเองรู้จักอาจารย์อ้วนมา เป็นเวลานาน เราเป็น ศิษย์เก่าโรงเรียนประสิทธิวิทยาด้วยกัน หรือว่าโรงเรียนครูเยื้อนนะครับ อาจารย์อ้วนนี่เรียน ที่หลังผมสัก 2-3 ปี มีนิกรเป็นพี่สาวนี่ รุ่นหลังผมปีหนึ่งแล้วก็อาจารย์อ้วนอีก นะครับทนายอ้วนอีก ก็เห็นกันมานาน แล้วก็รู้ฝีไม้ลายมือกันอยู่ วันนี้ ได้มา สังสรรค์กันเนื่องในวันเกิด ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทนายสิทธิชัยตะอาจ ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดมั่นสิ่งใด เพื่อประโยชน์ของ พี่น้องมวลชนก็ดี เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเราก็ดี ได้ประสบแต่ ความสำเร็จจงทุกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้อง ที่มาร่วมอยู่ที่นี่ก็ดี หรือว่าที่ไม่ได้มาก็ดี ได้เห็นพลัง สามัคคี ที่พวกเราได้แสดงออกในหลายๆโอกาส ด้วยอุดมการณ์ ด้วยความคิด ที่ว่าในสังคมนั้นควรจะมีความถูกต้อง และเป็นธรรม พวกเราก็ได้มารวมกันทำกิจกรรม เป็นสิ่งที่ผมเอง ได้มอง ได้เห็น ได้ประจักษ์มาโดยตลอด แล้วก็มีความประทับใจ แล้วก็ขอชื่นชม ด้วยความจริงใจ สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ทำมา ผมเชื่อ ด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า
พวกเราทำ
พวกเราทำ โดยปราศจากอามิสสินจ้าง แม้แต่สตางค์แดงเดียว ผมทราบว่าพวกเรา สละ ความเหน็ดเหนื่อย สละกำลังกายกำลังใจ เพื่อความถูกต้อง ในบ้านเมือง ของเรานั้น จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้เพื่อจะลงไว้ซึ่ง สังคม และก็ประเทศชาติ ในโอกาสอันเป็นมงคล วันคล้ายวันเกิดของท่าน ทนายสิทธิชัยตาอาจตำแหน่งมามากมายไม่ว่าจะเป็นสส สสลนายกเทศมนตรีนะครับนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านเป็นปราชญ์ของเพชรบูรณ์เป็นผู้รู้แล้วก็เป็น สำคัญที่สุดเป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราครับขอเชิญท่านพบกับดร.วิสันโคสิตานนท์ครับ กางเกงที่ท่านใส่ในยี่ห้ออีวสุนะครับ นี่แหละครับเป็นร่มโพล่มไทรกับพวกเราต่อไปนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่ แสงวิจิตรนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ผมรักแล้วก็คบกันมานานนะครับ หัวใจคนนี้เต็มร้อยนะครับสำหรับพวกเรา ก็ต้อง กราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวเสื้อแดงทุกคนนะครับ วันนี้ผม อยากจะบอกว่าดีใจจริงๆ เพราะว่า เจอพวกเราทีไรผมบอกว่าเมื่อไหร่จะให้ผมมากินเหล้าด้วยสักทีนะครับที่สถานีวิทยุเนี่ยนะครับ บอกพี่ทุยก็ปลดได้เรื่องสักที วันนี้นะครับท่านทนายอ้วนโทรไป นะครับพอดีผมมีงานแต่งงาน ตั้ง 3-4 งานนะครับงาน3งานแรกก็งานละ10 นาทีเนาะซองไปให้แล้วก็ ลาเขาแล้วก็ไปงาน สุดท้ายงานที่4ที่หล่มสักนะครับเป็นญาติกันก็ไปเจอพี่เลียมที่นั่น นะครับ บอกว่าเดี๋ยวเจอกันแกยังฮือฮ่าฮือฮ่าจะเจอกันตรงไหนว่างั้นนะครับเพิ่งมาเจอที่นี่นะครับ เอาละครับก็วันนี้ฝันเป็นจริงว่าได้มาท่ามกลางพวกเราแล้วก็ได้พูดได้คุยนะครับ ที่ผ่านมายังไม่เคยได้คุยกันเลยนะครับ เอาเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้นี้คล้ายๆพี่เรวัตถืออยู่เด้เนี่ยอ๋ออ๋อ คนละอันกันฮะคนละอันกันครับขอบคุณมากครับป้าน้อยนี่แฟนผมนะครับสเปควิสันสเปควิสัน สุดเนี่ยเอาจริงๆเดี๋ยวเนี่ย นะครับ ถ้าจ่อยๆผมผอมไม่แง่งแล้วจะเหมือนกับนอนกระดานจะเจ็บกระดูก ถ้าแบบป้าน้อยนี่จะเหมือนกับนอนฟูก มันจะนุ่มนวล จำไว้เด้อจะหาแฟนต้องหาหุ่นอย่างป้าน้อยถึงจะได้นะครับ ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับ ที่มาอยู่ท่ามกลางพวกเรา ก็อยากจะบอกว่า หัวใจอยู่กับพวกเราเต็มร้อยนะครับ แต่บางอย่าง ภาระหน้าที่หรือบทบาทเราอาจจะต้องเล่นกันคนละบทนะครับเพื่อจะได้ ความมั่นคงและความยืนยงของพวกเรานะครับ ก็ ไม่เคยเห็นพลังมวลชนที่ไหน เป็นพลังที่บริสุทธิ์ และเป็นพลังที่เหนียวแน่น เป็นพลังที่มีอุดมการณ์ และเป็นพลังที่ทรงพลัง เหมือนอย่างเสื้อแดงเพชรบูรณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านผู้นำนะครับก็คือท่านทนายอ้วนหรือทนายสิทธิชัยตาอาจของเราซึ่งเป็นเจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับตบมือให้ท่านหน่อยนะครับเป็นการให้กำลังใจ ถ้าไม่ใช่หัวใจ 100% นะครับไม่มีวันนี้หรอกครับ เพราะว่าท่านทนายอ้วนและพวกเราทุกคน ผ่านมรสุมผมขอใช้คำว่ามรสุมกันแล้วกันนะครับ ผ่านแรงเสียดทาน ผ่านแรงดูถูกผ่านแรงกดดัน นะครับแล้วก็ผ่านแรงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ท่านสามารถยืนยงเข้มแข็งอยู่ได้ นะครับด้วยหัวใจที่รักความเป็นธรรมอย่างแท้จริง ผมอยากจะบอกพวกเราว่า ไม่มีอะไรที่จะมีค่านะครับเท่ากับที่พวกเรารักกันและสามัคคีกันเช่นนี้ ผมชื่นชมในอุดมการณ์ของพวกเรา ก็คือต้องการเห็นความเป็นธรรมต้องการเห็นประเทศชาติของเราเป็นประชาธิปไตย นะครับต้องการเห็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับต้องการเห็นสิ่งที่ นำพาไปสู่อนาคตที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นอุดมการณ์ของพวกเรานั้น ในฐานะที่ผมผ่านชีวิตการเมืองมาเยอะนะครับผ่านชีวิตสังคมก็มาเยอะผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ทำพวกเรานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มั่นใจมั่นคงเชื่อมั่นนะครับ แต่ว่าหัวใจผมเนี่ย นะครับอยู่กับพวกเรา เพราะฉะนั้นผมชื่นชมท่านนะครับแล้วก็ขอประกาศณที่นี้ว่าหาคนอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับท่านบุคคลนี้เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของเรานะครับโดย จะมี ให้ท่านทนายอ้วนเป็นหัวหอก และมีผมกับท่านเรวัตนะครับเป็นหางหอก <laughs> ขอแสดงความขอบคุณนะครับขอ Happy Brithday กับท่านทนายอ้วนหรือทนายสิทธิชัยตาอาจที่เป็นประธาน ของพวกเราในขณะนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ทนายอ้วนอายุ51แต่ว่าทนายอ้วนแก่กว่าผม10 ปี
ในเฟซหมดนะฮะแอปเปิลแอปเปิลอะไร ครับครับครับคุณแม่ครับไม่มีอะไรจะกล่าวค่อยๆพอละลูกๆนะครับ
ก็วันนี้เป็นวันนี้ค่ะวันเกิดของคุณทนายค่ะก็ขอให้คุณทนายจงประสบผลสำเร็จทุกอย่างค่ะที่คิดไว้ แล้วก็สู้อย่าถอยนะคะ แค่นี้ค่ะขอบคุณมาก
ครับ คำเดียวสั้นๆบอกว่าสู้อย่าถอยนะฮะ เราไม่ถอยอยู่แล้วครับ เพราะเดินหน้าไม่มีทางเลือก
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล